คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนาน และความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำน้องๆหนูๆนะครับ
อ๋อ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 ปราบปามปราบปามแดมแดม อ่ะโอเคครับก็กราบสวัสดีเพื่อนด้วยนะวันนี้ก็อยู่กับผม ล่องโตซีเอ็นนะเออใครที่เข้ามาแล้วก็กดไลค์กด subscribe กดแชร์ผมหน่อยเพื่อนอ๋อวันนี้ก็อยู่ในช่วงเวลาโบนัสไทม์อ๋อไอ้เหี้ยกัดลิ้นตัวเองเพื่อน โอ้ย วันนี้ก็อยู่ในช่วงเวลาโบนัสไทม์มาอีกเช่นเคยนะ โอ้เจ็บลิ้นโบนัสไทม์ก็คือกลุ่มที่บอกเปอร์เซ็นต์การแตกง่ายแตกดีของแต่ละเกมนะเพื่อนแล้วก็มี เพื่อนๆพี่ๆน้องๆคอยแชร์เกมแตกกันเข้ามาหลากหลายเกมเลยอ๋อใครที่สนใจเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเพื่อนๆย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเออวันนี้ก็มาเล่นเกมกัญนิชานะเพื่อนเออมาดิวันนี้จะซื้อ จะซื้อฟรี bet หนึ่งแล้วก็ bet สามแล้วก็ bet หกนะเออ มาดูกันว่าจะจ่ายหนักหรือเปล่านะเอาคิดแต่เจ็บลิ้นจริงเมื่อกี้เจ็บ อะ เจ็บเพื่อนๆอ่ะ มาถึงก็ปั่นไปสักสิบหมุนก่อนเพื่อนๆเออ เพื่อเป็นการ มันเป็นเทคนิคของผมอะเออทำไมหรอเมื่อ เออมาดิ แล้วยังไงต่อแล้วยังไงต่ออืม มาหน่อยอืมมาหน่อยดิกันนิจามาแล้วหนึ่งไอเออมาดิไอบังเออมาดิไอบังมาหรือเปล่าไอบังมาดอกนี้มันต้องบังบังมาแล้วดอกนี้ยี่สิบเจ็ดบาทแต่เพื่อนเออแล้วกันนิชามาอีกโอ้โหไหลดีนะไหลดีนะเพื่อน นอกก็ไหลดีเหมือนกันแล้วสิบมาอีกโอ้มาดิโอ้โห เป็นไงก่อนจะซื้อมันต้องกดไปสิบหมุนก่อนเบ็ดอะไรก็ได้ เออ อันอันอันที่แนะนำนะเบ็ดหนึ่งเพื่อนแบบว่าสิบ สิบหมุนเนี่ยก็คือแบบเหมือนกดทิ้งเลยจะได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเออก็ได้มาสี่สิบห้าบาทนะเพื่อนโอ้โหเป็นไงล่ะแล้วฟรีจะเข้าหรืออืมไม่เป็นไรงั้นเราก็ซื้อฟรี bet หนึ่งไปเลยเจ็ดสิบห้าบาทเพื่อนเออเจ็ดสิบห้าบาทนะเออเป็นไงอ่ะ ขอให้เข้าเยอะ ขอให้แตกดีๆน้องๆเออไม่หรอ ไอ้เหี้ยเออก็เอาทุนมาสามร้อยเจ็ดสิบสามบาทนะว่าเออเอาทุนมาสามร้อยเจ็ดสิบสามบาทละเออ โอ้โอ้แย่ โอลิชิตโอลิชิตไอ้เหี้ยแล้วไม่แจกเลยเหรอ แล้วไม่แจกเลยเหรอหรู มาดิสวยงามยังไงต่อคูณยี่สิบเจ็ดเข้ามาแล้วโอ้โหเพื่อนเพื่อนเพื่อนโอ้แล้วคูณยี่สิบเจ็ดเข้ามาแล้วดอกดี แล้วดอกดีโอ้โห ฟังไม่ไหวเลยเจ็ดสิบเจ็ดบาทอ๋อ มาจะได้กำไรหรือเปล่าจะจ่ายดีหรือเปล่านะเหลืออีกสี่หมุนนะเพื่อนเหลืออีกสี่หมุนละเออ มาอีกสิบสี่บาทแล้วยังไงอืมยังไงเออมาดิสามหมุนอีกสามหมุนเมื่อขอหน่อยขอหน่อยยังไงสามบาทเลยสิบมาดอกนี้อืมสี่บาทแล้วจ้ะ โอ้ยเหี้ย ทำไมเวลาคูณเยอะมันไม่มาต่อวะเฮ้ย เสียดายนะเพื่อนโอ้มาแล้วสิบตัวโอ้โห แล้วเคต่อสวยงามสี่โอ้โหแล้ววายสามตัวเมื่อมาที่ดอกนี้สามสิบเจ็ดคูณยี่สิบสี่เท่าไหร่สามร้อยบาทโอ้โหเบ็ดหนึ่งซื้อเบ็ดหนึ่งนี่ แล้วคูณยี่สิบ โอ้โหสุดจริงๆดอกนี้สุดจริงๆนะฮะเพื่อนๆเออ ไอ้เหี้ยเป็นไงล่ะเออใครที่สนใจเข้ากลุ่มบนนะตามก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยเพื่อนย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเออโอ้โหและดอกนี้ เออเพื่อนๆคนไหนที่อยากรู้เวลาแตกของโบนัสไทม์ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยมันลองทักไปถามก็ดูนะ และดอกนี้ได้มาสามร้อยสี่สิบแปดบาทโอ้โห และหมุนสุดท้ายยังไงโอ้โหยังไม่ว่าวอีกจ่ายเรื่อยๆเพื่อนๆโอ้โหหมุนสุดท้ายยังไม่ว่าวอีกอะเออ เป็นไงอะเป็นไงอะเพื่อนๆเออเป็นไงอะไอ้เหี้ยคือแบบว่าปังนะ ปังมาก ได้มาสี่ร้อยห้าสิบแปดบาท สี่ร้อยห้าสิบแปดบาทจ่ายดีมากเออ โอ้โหได้กำไรตอนนี้มาเจ็ดร้อยเก้าสิบกว่าบาท เออโอ้โหแล้วก็ ขึ้นเป็นเบ็ดสามเลยเมื่อแล้วก็สิบหมุนนะ แล้วก็สิบหมุนไม่ต้องเปิดเทอร์โบนะเพื่อนอย่าไปรีบอย่าไปร้อนนะเออโอเคนะเพื่อนเออใครที่ชื่นชอบผมก็กดไลค์กด subscribe ผมหน่อยนะเพื่อนเออ ไอ้เชี่ย โอ้โห สุดติ่งไปเลย สุดติ่งไปเลย และเหลืออีกสี่หมุนยังไงเอาทุนมาสามร้อย เจ็ดสิบสามบาทเออ ตีมาเอามาสักสี่ร้อยไปเพื่อนเออสักสี่ร้อยไปตอนนี้กำไรก็มาประมาณสามร้อยกว่าบาทนะเออและไอ้เหี้ยบางมาสามสิบหกบาทเลยยังไงต่อโอ้โหมันมาเรื่อยๆมันมาเรื่อยๆเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะน้องๆนี่ขนาดยังไม่ซื้อนะเบซ่าเลยเนี่ยเฮ้ย สวย แล้วยังไง เออ สวยงามสี่สิบหกบาทแล้วยังไงต่อดอกนี้ยี่สิบสามบาทแล้วเพื่อนๆโอ้โหสวยงามบาลาแปดแล้วไอ้การนิชาไปสี่สิบห้าบาทแล้วไอ้บังเข้าหรือเปล่าไอ้บังโอ้โหดอกนี้ ดอกนี้ไปเลยลูกเพื่อนๆดอกนี้ไปเลยเพื่อนๆโอ้โห หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทไอ้ยี่สิบแปดบาท โอ้โห ก็เพื่อนๆคนไหนที่ ก็เพื่อนๆคนไหนที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีก็ควรได้รับคำแนะนำนะเออดูเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นนะไม่แนะนำไม่เล่นหรือตามตามไปเด็ดขาดนะน้องๆเออแล้วอุ้ยสองสี่ห้าและจะหกตัวหรือเปล่าโอ้โห ซื้อฟรีเป็นสามได้ห้าตัวจากน้องๆเออสิบหมุนว่าไปสิบหมุนว่ากันไปมาดิจ่ายดีนะเมื่อกี้เบ็ดหนึ่งก็ได้มาสี่ร้อยกว่าบาทนะสี่ร้อยกว่าบาทนะเออเดี๋ยวดูเบ็ดสามว่ามันจะได้กำไรเท่าไหร่แล้วเพื่อนๆเออ เฮ้ยสี่หรือห้าร้อยเลยเออเบ็ดหนึ่งผมจำไม่ได้นะเออประมาณนี้แหละเออแต่ดูว่าเบ็ดสามมันจะได้เยอะกว่าเบ็ดหนึ่งหรือเปล่านะเพื่อนเออ สวยงามและเคมาต่อสวยงามห้าบาทมาแล้วอือโอ้โห ยี่สิบเจ็ดบาทโอ้โหเหลือเท่าไหร่วะเหลือสองร้อยมั้ยเหลือสองร้อยกว่าบาทมั้งเพื่อนใช่หรือเปล่าซื้อมาสองร้อยยี่สิบห้าไหมใช่น่าใช่แหละเออ โอ้กูจำอะไรไม่ได้เลยแล้วมันเหลือสองหมุนเพื่อน ขาดทุนหรอ อย่า อย่านะน้องคูณสิบสองเข้ามาตอนนี้หนึ่งร้อยยี่สิบหกบาทและเอต่อหรือเปล่าโอ้โห และดอกนี้ได้มาเท่าไหร่แล้วเอ้ยหนึ่งร้อยห้าสิบสี่บาทเออหมุนสุดท้ายอย่าว่าวแล้วกันสวยงาม สวยงามน้องๆสวยงามและเออมาต่อ สวยงามอย่างนี้ดิอย่ามันต้องอย่างนี้เป็นไงล่ะเจ็ดสิบสองบาทและยังไงต่อโอ้โหมาเรื่อยๆโอ้โหและดอกนี้ได้มาเท่าไหร่หนึ่งร้อยสองบาท ได้กำไรมาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เพื่อนๆเออสามร้อยสามร้อยสามสิบเอ็ดสิบสามบาทเออได้กำไรมา ไม่ค่อยเยอะเหมือนเบ็ดหนึ่งนั้นเพื่อนเออ โอ้โหก็ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไรเออเดี๋ยว เออเบ็ดเท่าไหร่ดี ผมลืมแล้วเพื่อนๆ เบ็ดเท่าไหร่เบ็ดหกเลยเพื่อนเออเบ็ดหกอะเออ มาดิเบ็ดหกเอาไปสักสิบหมุนไปก่อน สิบหมุนไปก่อน เออ โหและบางช่องแรกไม่มาว่ะเพื่อน ไอ้บางช่องแรกไม่มาว่ะโหแต่กูอยากให้แบบว่า อยากให้แบบว่าเออ อะไรอ่ะ เออเขาเรียกว่าอะไรวะ แบบปังๆสักดอกนึงอ่ะเออได้หรือเปล่าแต่ตอนนี้กำไรมาหนึ่งพันกว่าบาทนะเออหนึ่งพันนิดๆนะเออ ก็เพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปผมก็กดไลค์กด subscribe ผมหน่อยนะเพื่อนก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะเออ ก็ อยากให้ทุกคนกดไลค์กด subscribe โอ้โหแล้วมันไหลรัวๆโอ้โหแล้วดอกนี้ เป็นไงล่ะก่อนจะไปซื้อเนี่ยมันจะแตกดีอย่างนี้แล้วนะหนึ่งร้อยสี่สิบแปดบาท อีกสองหมุนจ้าเพื่อนๆอีกสองหมุนล่ะเฮ้ย อีกสองหมุนล่ะเฮ้ยแล้วยังไงโอ้โหแล้วหมุนสุดท้ายมาดีน้องๆคิว โอ้โหไม่เป็นไรเราซื้อเลยสี่ร้อยห้าสิบบาท สี่ร้อยห้าสิบบาทแล้วมีกี่ตัว แล้วมันจะมีกี่ตัวน้องๆเอ้ย น้องๆเอ้ยโอ้โห มาดิ มาดิโอ้โหสี่ตัว ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเออ เอ๊ะโอ้โหเอไม่ลงว่ะ สวยงาม สวยงามแล้วคูณเก้ามาเท่าไหร่หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่บาท สวยและสิบหมุนเอ้ยสิบบาทและคูณโอ้โหหนึ่งร้อยเก้าสิบอาการนิชามาหรือเปล่าโอ้โหไม่มานะดอกนี้ได้มาเท่าไหร่เพื่อน ดอกนี้ได้มาเท่าไหร่ละหนึ่งน้องเออหือกินไปกาแฟแป๊บเดียวฟันเหลืองเลยนะเพื่อนดูดิ เดี๋ยวกูเอาให้ดูใกล้ๆนะเพื่อนกูเอาให้ดูใกล้ๆนะ เอ๊ะ พอไม่พอ เดี๋ยวทุกคนรำคาญขอดูดูนะเพื่อนเอออุ้ยแล้วได้มาสี่ร้อยสามสิบสองบาทสี่สามสองเลยนะอีกสองหมุนยังไงสิบมา สวย อืมเรื่อยๆเรื่อยๆกูขอกำไรหน่อยกูจะเลิกแล้วไอ้เหี้ย กูจะเลิกแล้วเพื่อนเอา มาหน่อยมาหน่อยน้องๆมาหน่อยสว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 ยสาวสาวสาวเตอร์สาวสาวสาวเตอร์สาวสาวสาวเตอร์โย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 อ่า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  และดอกนี้ได้มาอีกเท่าไหร่และดอกนี้ได้มาอีกเท่าไหร่เลยเจ็ด เจ็ดเก้า เจ็ดร้อยเก้าสิบหกบาท โอ้แล้วหมุนสุดท้ายมาเลยว่าโอ้โหไม่มาไม่เป็นไรเพื่อน ไม่มาไม่เป็นไรแต่ได้กำไรมาหนึ่งพันสองร้อยสี่สิบแปดบาท โอ้โห เมื่อกี้ซื้อไปเท่าไหร่เพื่อนซื้อไปสี่ร้อยห้าสิบบาท ยังไงดี ขอเบ็ดสิบสักสองสัก สักสามหมุนไปหนึ่ง สวย สวย และยังไงต่อโอ้โหน้องๆมาอีกไอ้เหี้ยบางกานิชามาสวยงามสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทเพื่อนโอ้โห เลิก ห้าร้อยสิบสามบาท กำไรมาสอง สองพันสี่ร้อยหกสิบแปดบาทเออก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้แล้วกันเพื่อนก็ขอฝากกดไลค์กด subscribe ทุกคนด้วยนะเออก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะเออก็ คนไหนที่สนใจเข้ากลุ่มบนไทม์ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเพื่อนๆย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเออ ก็ จะบอกว่า จะมีเปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมแล้วก็มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคอยแชร์เกมแตกลงในกลุ่มเยอะแยะมากมากมายหลากหลายเกมเลยเออแล้วเขาก็คุยกันด้วยนะว่าเกมไหนแตกเวลาไหนเอออะไรเงี้ยเออแล้วก็ลองเข้าไปดูกันได้นะสนใจก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลย ก็วันนี้ก็ล่องโตนก็ขอตัวไปก่อนละกันเพื่อนๆบ๊ายบาย good night goodbye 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 บี เอาไปดู อาปาเจ้า อาปาจะเฮ้ ไปแล้วเมื่อไปแล้ว